พี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ดิ เนื้อทอด
เป็นไง
อืม โอ้อร่อยนะเนี่ย
สวัสดีตอนเช้าเจ้าพี่น้องสุภูสุคนเจ้า คลิปนี้เพลงฟ้าพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดอีกเจ้า วันนี้มารุ่น ตีดอยเก่านะเจ้า ดอยทางป่าเห็ดกอแดงเจ้า แต่ว่าบ่าวไทยบ้านมาได้เต็มตะกร้าเลยเจ้า แล้วก็วันนี้แพงก็กักตัวเนาะ ครบแล้วเจ้า วันนี้ก็เดินทางนะเจ้ามาเจอ สาวนิดนะเจ้าอีสานพาลุยเจ้า มาเจอกันบนดอยเจ้า ได้เห็นหรือยังเจ้า
ได้แต่ตองเจ้า
เจ้าแล้วก็บ่าวไทยบ้านเจ้าไป มาลุ้นด้วยกันนะเจ้าเนอะว่าจะมาหรือเปล่านะเจ้า ดอกแรกเจ้าเคลียร์โดนเสเปิ่นเจ้าดอกตูมเลยเจ้าเป็นตะหมานอยู่นะเจ้านี่ เห็ดพึ่งเจ้า อันนี้เห็ดพึ่งอัน ทหารเจ้า เห็ดพึ่งทหารนะเจ้านี่ อันนี้เห็ดชนิดนี้นะเจ้าจะมีรสชาติออกขมนะเจ้าแต่บ่หลายเจ้า ต้มน้ำสักน้ำหนึ่งนะเจ้าให้จืดแล้วก็แกงรวมกับเห็ดชนิดอื่นได้ เห็ด เห็ดโซหายากๆเจ้า ตัวนี้ก็อยู่ ตามอันนี้เจ้า หน้าผา ตอนนี้ยังได้แค่สามดอกเจ้าอันนี้ข้ามม่อนมาสองสามม่อนแล้วนะเจ้า โอ้โหมีเจ้า เห็ด เห็ดยังไม่ค่อยเกิด แต่มันมีรอยออกอยู่แต่ดอกแห้งแล้วเจ้า ตรงห้องที่ให้จะมาเก็บนะ ได้ก็เจ้า ได้เจ้า ทำเชื่อเนาะ เห็ดแห้งมาละ นั่น มันก็แห้งแล้วเจ้า โอ้ย เสียดายเจ้า เนอะ บานจนเท่าเจ้า กว่าจะเจอเจ้า เห็ดกระแดงดอกนึงเจ้าบาน ได้อยู่เจ้า ใกล้กันนี่อีกดอกเจ้า ดอกตูมงามนะเจ้า ตอนนี้เห็ดที่ออก ขาวๆนี่เห็ดข่านะเจ้า เห็ดข่า เห็ดชนิดนี้รสชาติเหมือนข่านะเจ้า บางคนก็เอาไปกินเนื้อเจ้า รสชาติมันจะออกหืนนะเจ้าแล้วก็ขมนะเจ้า รสชาติขมหน่อย บ่ค่อยนิยมทานเจ้า ปะ เห็ดหายากนะเจ้านี่ ผลงานแพงเจ้า พอได้แกงแล้วเนาะพี่น้อง จะเป็นเห็ดบานเจ้านั่นที่เป็นบานเจ้า เห็ดหายากนะเจ้าเอาก่อน กินได้อยู่เจ้า เริ่มเหี่ยวแล้วเจ้า นี่เปล่าเนาะ เสียดายขนาดเจ้าเนาะ แห้ง เท่าเบิดแล้วเจ้า อันนี้ได้เจ้า เดี๋ยวไปตัดเด้อ โอ้พี่น้องมันออก แห้ง จะออกตอนใดมาจ้ะเนาะ ไม่ได้มาเก็บ ตอนนี้เดินกลับเจ้า แพงประมาณเฮ็ดเลยเจ้าเนาะ <laughs> บอกให้บ้านพอได้อยู่เนาะ ไหนขอดูตะแคงตะแคงดูหน่อยนี่ โอ้ ได้หลายอยู่เจ้า ตะกี้แยกกันหาเจ้า แต่ว่ามันก็บ่ได้ไกลกันปะล่ำเนาะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศข้างบนครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะเจ้า เออเจอละ นี่ เห็ดผึ้งหวานเจ้าผึ้งเหลือง เห็ดชนิดนี้แกงหวานนะเจ้าเนาะเห็ดผึ้งเหลือง เห็นกระเจ้าเห็ดกอแดงใหญ่เจ้าอยู่ในกระมัง อันนี้จะเป็นวันนี้เน้นเป็นเห็ดบานนะเจ้าพี่น้อง อันนี้ไม่ได้ล้าง อันนี้ล้างไปบางส่วน ดอกบานดอกใหญ่เลยเจ้า วันนี้จะมาทำเมนูอาหารจากเห็ดกอแดงบานนะเจ้าเนาะเห็ดดอกจุ่มๆงามๆแพงคัดขายให้ลูกกาหมดละ เนาะส่วนวันนี้ คนคนไปหาได้กินแบบนี้ จะเอามาทำเห็ดทอดกรอบเจ้า เป็นเห็ดกอแดงทอดปะ แต่ถ้าทำหมดนี่ก็ถ้าจะหม้อใหญ่เลือกแหละ ไปเดี๋ยวเขาจัดการล้างเห็ดก่อนนะเจ้า เห็ดกอแดงนะเจ้าเวลาถ้าถูกน้ำนะเจ้า โดนน้ำแล้วโดนอากาศนะเจ้าจะ สีมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไวนะเจ้าจะดำไปติ๊กๆเนอะ ต้องต้องรีบแช่น้ำนะเจ้า ที่เห็นน้ำสีแดงนี่เพราะว่าเมื่อตะกี้แพงลวกเห็ดกอแดงจูมไปนะเจ้า เสียดายน้ำเจ้าแพงก็จะลวกหม้อนี่เลยเจ้า ลงนะเจ้าแพงเอาส่วนดอกมันลงก่อนเนอะ เพราะว่าดอกมันมันมันกรอบมันนี่มันมันพลอยก่อน แตกหักง่าย ดอกเห็ดถ้าโดนน้ำร้อนแล้วมันจะมีความความเหนียวขึ้นเจ้า ใส่เกลือกับรสดีไปพ่องนะเจ้า ปีนเห็ดละ ลวกบดนะเจ้าแต่ว่าอาจจะใช้ไม่เยอะนะเจ้าเพราะว่า จะส่วนหนึ่งก็จะเอาเก็บไว้กินวันหลังด้วย ไปกินกับน้ำพริกข่าเจ้า น้ำอุณหภูมิปกตินี่แหละ หรือว่าน้ำไหลนะเจ้า อร่อย เอาจับนะเจ้า ดอกมันจะมีความเหนียวนะเจ้า เรานำเห็ดนี้เจ้ามาหั่นนะเจ้า หั่นแบบหั่นหมูเลย คล้ายกับทำหมูแดดน่ะ แล้วแต่จะหั่นแบบเราซอยหมูนะเจ้า ปรุงแบบเฮาหมักเนื้อทั่วไปเลย รสดี <laughs> นี่ตัวยา มีเท่าที่มีในบ้านเจ้า แล้วก็ชูรส หน่อยนึง นะเจ้า แล้วแต่คนมักเด้อทำสูตรแบบที่เฮามักเนื้อนะเจ้า มักปรุงเนื้อปรุงหมูอันนี้เป็นซอสนะเจ้า ฝาเขียวเจ้า น้ำมันหอยเนอะ แล้วแต่ผู้มักนะเจ้า แบบเวลาเฮามักเนื้อทั่วไปเลยเจ้า จะเติมแป้งนะเจ้า แป้งทอดกรอบนะเจ้า แป้งมันกรอบหน่อย ตามด้วยงาขาวเจ้าหน่อยนึง ทอดมามันหอมเลยเจ้า สูตรกะนะเจ้าเด้อ ชิมบ่ล้ำก็คือใจแล้วเจ้า ตั้งน้ำมันนะเจ้า น้ำมันร้อน ต้องทดลอง ทอดยังแล้วทอดหมูเลย พวกของร้อนนะเจ้าถ้าสีได้เอาขึ้นนะเจ้าเพราะว่าเปิ้นเวลาเปิ้นขึ้นไปแล้วเปิ้นก็จะสุกเพิ่มให้น้อยนะเจ้า อุปกรณ์อาจจะแบบ อยู่บ้านเนาะ ขออภัยเสียงรถนะเจ้าบ้านติดถนนเด้อ นี่อยู่บ้านเจ้า ประมาณนี้นะเจ้า ก่อน อุปกรณ์อาจจะบอกครบนะเจ้านี่ ได้นะเจ้า สีเหลืองนะเจ้าเนาะ สวยมาก โอ้พี่น้อง น่ากินก็ เรียบร้อยแล้วเจ้าพี่น้อง เห็ด ทอดนะเจ้า ทอดกรอบ ลองชิมก่อนนะเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ดิ เนื้อทอด
เป็นไง
อืม โอ้อร่อยนะเนี่ย
น้ำก่อนลูก
อืม
อร่อยปะ
อืม
เค็มปะ <laughs>
บะเค็มน้ำมันหวาน
อืมพอดีอยู่
มันมีความหวานของเห็ดนะเจ้า
อืม
อารมณ์มันเหมือนกินแบบเนื้อทอดไหม
เหมือนเห็ดทอดโอเคอร่อย
<laughs> เห็ดทอด
ดูปัวว่าดู
<laughs> ใช่ใช่อารมณ์เหมือนเห็ดทอด
จ้ะ เอาละเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเจ้า หากแม่หากชอบจะได้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะเจ้า ไปลองทำดูกันนะเจ้าเนอะตามเนอะ ย่ามาหนอ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
นี่ครับ
เป็นไง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วเจ้า